อานิสงส์ร่วมบุญสร้างพระธาตุเจดีย์ การสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หรืออัฐิธาตุ ของบุคคลที่ควรบูชา ได้แก่ พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ และพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นการสร้างมงคลให้กับตัวเอง เมื่อตายไป ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรม และบรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่าย การมีส่วนร่วมสร้างพระเจดีย์จะมากหรือน้อย ถ้าทำด้วยความเลื่อมใส ก็ย่อมได้อานิสงส์มากมาย อานิสงส์ที่เราจะได้รับ ในการสร้างกุศล กับพระบรมสารีริกธาตุ มีดังนี้ ถวายฉัตรยอดพระเจดีย์ อานิสงส์ ได้รับเคารพยกย่อง เกิดในชาติตระกูลสูง มีสง่าราศี ถวายทองคำ อานิสงส์ ผิวพรรณงามเปล่งปลั่ง อุดมมั่งมี ถวายเงิน อานิสงส์ ใจสว่างไสว อยู่เย็นเป็นสุข ถวายอัญมณี อานิสงส์ มีรัศมีกายทิพย์สว่าง มีราศี มักประสบโชคดี ถวายที่บรรจุพระเครื่อง อานิสงส์ มีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรค มักมีคนช่วยเหลือเวลามีปัญหา ถวายแผ่นทองคำเปลว ปิดองค์พระเจดีย์ อานิสงส์ มีราศีผิวพรรณงาม ใจสว่าง อบอุ่นใจ ถวายอิฐหินปูนทราย อานิสงส์ มีแต่ความมั่นคงในชีวิต ใจคอหนักแน่น ไม่โลเล สร้างองค์พระเจดีย์ อานิสงส์ มักได้สิ่งอันพึงปรารถนา สุขภาพดี ไม่มีวันอดตาย ถวายธงหลากสีประดับองค์พระธาตุ อานิสงส์